ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ หมอพรทิพย์ ตอกกลับแก๊งทนายดัง ปมผ้าขาวแตงโม หนุ่มกรรชัย สะดุ้ง ร้องอุ๊ย หมอพรทิพย์อธิบายเรื่องผ้าแตงโมที่มีการส่งมา หลังเกิดเป็นกระแสวิจารณ์อย่างหนัก กลางรายการโหนกระแส ในรายการโหนกระแสวันที่ 31 พฤษภาคม 65 ที่มีหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกร โดยคุณหมอพรทิพย์ได้อธิบายถึงกรณีผ้าขาวของแตงโม ที่มีทนายหลายท่านมีการโพสต์ถึง โดยคุณหมอพรทิพย์อธิบายว่าเห็นแล้วตอบได้เลยว่าข้อแรกก่อนจะพูดอะไร ขอให้รู้ข้อมูลจริง ผ้านี้ มาเดือนหนึ่งแล้ว โทรศัพท์มันเพิ่งไป โทรศัพท์มันจะไปติดอยู่ผ้านี้เป็นไปไม่ได้ สิ่งสำคัญที่เรามองหาคือคราบเลือดและก็ DNA ของแตงโม มันจึงไม่มีปัญหาอะไรเลยทั้งสิ้น สิ่งที่จะฝากก็คือทำไมคนเราชอบมาตรวจสอบหลักฐานแบบนี้อย่างเดียว คือไปหาว่าคนไม่ดีก็ต้องให้หลักฐานไม่ดี ไอ้คนดีนี่แหละให้หลักฐานเท็จ และทำให้เกิดแพะตั้งไม่รู้เท่าไหร่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ